ไปต่อกับ Green Report วันนี้นะคะ เป็นปัญหาเรื่องของโรงงานพลาสติกค่ะ ติดตามกับพี่บอยเลยค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ
ะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ตามปัญหาเรื่องกลิ่นของชาวบ้านนะครับจากโรงงานพลาสติกที่จังหวัดนครราชสีมาครับ โรงงานแห่งนี้เคยเกิดเพลิงไหม้มาแล้วสองครั้งครับ และจากการลงพื้นที่ไปก็พบว่าสภาพด้านในนั้นมีความไม่ปลอดภัย ติดตามปัญหาเรื่องนี้กันครับ
ควันมันจะออกขึ้นมา ขาวๆ โพ้นไปหมดนี่เลยครับ เหม็นเลยครับ เหม็นแสบหูแสบตาน่ะ
ผมเข้าใจ ทำไมจะจะมันก็เป็นเงี้ย บอกว่าผมมากระทบอย่างนี้ แล้วเวลาขยะ กองเต็มมือน่ะ แล้วยังไง ผมก็ไม่ได้ช่วยช่วยอยู่เหรอ
เหม็นแล้วก็กลางคืนก็เสียงดังเนาะเขาทำทั้งวันทั้งคืนเนาะ ใช่ไหมล่ะทำทั้งวันทั้งคืนมันไม่มีเวลาพักผ่อนน่ะชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบตรงที่ว่า ส่งกลิ่นเหม็นเวลาอากาศบดบดอันนี้คือเครื่องเขาพังเนาะเขาไม่ได้ทำเนาะ ไม่ได้ทำมันจะไม่มีกลิ่นแต่ว่าก็จะมีกลิ่นที่สะสมอยู่แหละมันมีสารอันตรายเนาะแต่เมื่อก่อนเขาทำแค่แก๊สฝาขวดแก๊สพลาสติกอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหม็นไม่ได้ส่งผลกระทบอะไร แต่ตอนนี้เขามาบดหลอมอ่ะมัน ซื้อก็ซื้อถุงขยะเน่ามาเนาะถุงคำว่าขยะมันก็เหม็นอยู่แล้วแหละเนาะตรงนั้นน่ะ
เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาที่ต้องทนกับมลพิษจากโรงงานบดย่อยและหลอมพลาสติก ชาวบ้านเล่าว่าที่ผ่านมาหลายหน่วยงานมาตรวจสอบแต่ก็ยังล่าช้าโรงงานยังฝ่าฝืนไม่ปรับแก้ไข ลงพื้นที่ตรวจสอบร่วมกับหลายหน่วยงานล่าสุดบกปทส สปก.ท้องถิ่นและป่าไม้พบว่าสภาพการจัดการสิ่งแวดล้อมภายในโรงงานมีความไม่ ทางเจ้าของโรงงานเองเขาก็อ้างว่าช่วยรีไซเคิลขยะพลาสติกนะครับ แต่อย่างไรแล้วการประกอบกิจการนั้นจะต้องรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
คือเรื่องของการรีไซเคิลมันก็เป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่มันต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยขอบคุณมากค่ะบอย
ครับ ใช่ครับ